แต่งงานกันเถอะ เจอของอร่อยถูกปากเป็นหลุดคำนี้ตลอด อ้นสราวุธโพสต์รีวิว หลังเจอร้านข้าวแกงบ้านๆ โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน สำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดัง อ้นสราวุธมาทอง วัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามมากมายเลยทีเดียว ปัจจุบันก็ยังมีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ติดตามกันต่อเนื่อง ล่าสุด อ้นได้เดินทางไปเที่ยวไหว้พระขอพร ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในขณะเดียวกันเจ้าตัวได้เจอร้านข้าวแกงบ้านๆที่อร่อยและถูกใจมาก ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับรีวิวให้ฟังว่า ร่อยแรง นครศรีธรรมราช แต่งงานกันเถอะ ยังยังไม่เข็ด เจอของอร่อยถูกปากเป็นหลุดคำนี้ตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า ตั้งใจไว้ว่าทริปนี้หนึ่งในสามสิ่งที่อยากทำให้ได้ คือได้ทานอาหารแบบบ้านๆ แต่ต้องอร่อยนะ ที่คนพื้นถิ่นนครศรีธรรมราชเขาทานกัน ไม่ติดว่าอยู่ในซอย หรือริมถนน ร้านเล็กหรือใหญ่ แค่อยากเข้าถึงรสชาติที่คุ้นปากของคนพื้นที่จริงๆ แล้วก็สมหวัง ร้านนี้อยู่ริมถนน คนนครศรีธรรมราชชอบแวะทาน และได้ข่าวว่าท่านชวนหลีกภัยได้เคยมาแวะทานแล้วด้วย งั้นลองครับ แฮชแท็กร้านข้าวแกงป้าเอียด หน้าเทศบาลพรหมโลก สุดครับ ตั้งใจว่าจะนั่งทานที่ร้าน แต่เวลาไม่พอเลยซื้อกลับมาทานที่พัก แบ่งเจ้าของบ้าน และแยกอีกหนึ่งชุดไปถวายเพลพระ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ห้าร้อย บาทนี่คือได้เยอะมาก เจ้าของร้านถึงกับขอเวลาคิดเงินทวนไปทวนมากันเลยทีเดียว